แต่เมื่อกี้ทำไงนะ
ครับ
เมื่อกี้ทำไงตอนเข็นมา เจาะทำยังไง
อ๋อก็จับ
ลองหน่อย ตอนเข็นที่อยู่ท่านี้
ได้
แล้วพอเราเจาะ
หาเครื่องเจาะก็
เวลาเราเจาะ
กลับ
กลับด้านปั๊บ แล้วก็วางตำแหน่ง โอเคครับทดลองครับ โอเค โอเคครับ พอละ ถามความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงบ้าง
เครื่องนี้ใช้งานง่ายกว่าแบบแรกเยอะครับ
เจาะเครื่องใหม่ รุ่นนี้นะครับที่ดัดแปลงมา
นะ
ตัวนี้เครื่องเก่าโทรมๆเครื่องเดิมที่ดัดแปลงมาแล้ว แล้วพอใช้งานแล้วเป็นไงบ้างครับเครื่องตัวนี้
เบาแรงครับไม่ค่อยสะบัด
เบาแรง
แต่ถ้าเป็นตัวแรกที่เอามาลองเนี่ยมันสะบัดต้องคอยฝืน ตัวนี้แค่ประคองเครื่องแล้วก็
มันบิดมากไหมเครื่องตัวนู้นอะ
โอ้โหมันตัวแรกที่ลองมันสะบัดเยอะฮะตอนก่อนดัดแปลงอะ แต่ตัวนี้ดัดแปลงมาแล้วมัน
คือมันจะบิดเราต้องดึงเยอะใช่ไหม
ฮะตัวนี้มันจะสะบัดน้อยลง
ครับ
น้อยลงแล้วก็ไม่ค่อยกินแรง
ไม่กินแรงเรา
ไม่ค่อยกินแรง
ไม่กินแรงเราไม่กินแรงเครื่อง
ใช่ใช่
แล้วเรื่องหญ้าล่ะ เมื่อกี้เห็นไปดึง
หญ้าถ้าเป็นตัวแรกตัวเดิมเนี่ยก่อนดัดแปลงเนี่ย
ตัวแรก ครับ
พื้นต้องเป็นพื้นโล่งพื้นเตียนถ้ามีหญ้าเนี่ยมันจะพันเข้าไปในใบเจาะ
ครับ
แต่ตัวเนี้ย มีหญ้าสามารถเจาะได้ถ้าไม่รกมาก
ถ้าไม่รกมากนะ
ถ้ารกจนเป็นพวกหญ้าเถาเงี้ยต้องดึงออกบ้าง
รกก็พันเหมือนกัน
แต่ ไม่ต้องดึงทุกครั้งที่เจาะถ้าหญ้าบางๆเนี่ยเจาะได้เลย
อย่างนี้
จะสะดวกกว่า
คือสภาพแบบนี้นี่คือเจาะได้เลย
เจาะได้เลยแต่ถ้าหญ้าหนามากมีเถาวัลย์เถาอะไรต้องช่วยดึงช่วยกันดึงบ้างถ้าไม่งั้นมันจะพันใบตัดแล้วจะเจาะลงยากนิดนึงแต่ก็เจาะได้การเคลื่อนย้ายก็สะดวกกว่ามีล้อ
แต่ถ้ามีเถา เราไม่ต้องแบก
ใช่ไม่ต้องแบก
โอเค
น้ำหนักตัวเครื่องอาจจะเยอะกว่าแต่
น้ำหนักเครื่องเท่ากันแต่เพิ่มโครงสร้างเข้าไป
โครงสร้างรวมน้ำหนักรวมโครงสร้างอาจจะมากกว่าแต่ว่าการเคลื่อนย้ายสะดวกกว่าเบากว่าเพราะว่ามีลูกล้อช่วย
เราไม่ต้องแบกเนาะเราก็เข็นไปก็ถึงก็เจาะได้เลย
ใช่ครับ ใช่มาถึงก็เจาะได้เลย
ครับโดยรวมแล้ว ตัวนี้กับตัวแรกให้เลือก
เลือกตัวนี้ครับเยี่ยม
เยี่ยม
ครับ
โอเคครับผมอันนี้คือผู้ที่มาทดลองใช้จริงนะครับจากสวนมะนาวที่สิงห์บุรีนะฮะ ก็สนใจก็โทรมาครับ 0866182302 ขอบคุณมากครับขอบคุณพรีเซนเตอร์ครับ
ครับผม